สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Discord นะครับบนคอมผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับลบเพื่อนหรือ unfriend เพื่อนนะครับวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิด Discord ขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นให้กดไปที่เมนูทางด้านซ้ายมือนะครับที่เป็นรูป Discord ตรงนี้
Okay.
แล้วเขาจะเปลี่ยนมาเป็นหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่ม All ทางด้านบนก่อนครับผม แล้วก็เลื่อนหาชื่อของคนที่เราต้องการจะลบหรือ unfriend ออกไปได้เลย ในตัวอย่างผมจะลบหรือ unfriend คนนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาเมาส์ไปกดที่เมนูจุดๆๆ3อันทางด้านหลังชื่อของคนนั้นได้เลย และก็กดไปที่ remove friend นะครับ หรือว่าลบเพื่อน และเขาจะถามว่าต้องการลบเพื่อนจริงหรือไม่นะครับ ก็ให้กดไปที่ปุ่ม remove friend สีแดงตรงนี้1ที และเพียงเท่านี้นะครับ ชื่อของคนเมื่อกี้ก็จะหายไปก็แปลว่าเราได้ unfriend เขาหรือว่าลบเขาจากการเป็นเพื่อนเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ตรงนี้เราก็กลับไปใช้งาน Discord ได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ